ว <c oughs> ันนี้วันที่28มิถุนายน2568เป็นวันที่59ข้าพเจ้าในบรรทุจองสวรรค์ขอถวายเสียงสวดสารยายพระสูตรพระพริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาในครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอะระหาสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุาทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิมาคาโตภะคะวะตานะโมธัมมังนะมสาสัมมิสุปฏิปโนภะคะวะโตสัก,ก,กสังโฆสังหังนะมามิ บทที่สองบทบูชาพระภริพินาศอระหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังพนินิพุทโธคู่เนหิธารมาโนทานิปารมิจติสติยาวะชีวังอหังพุทังธรรมังสังหังสรนังคตุูุ้เชมีระตนาตยังธรรมังจารามีโสธีนาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวะริสุธราคัจันตุเทวดาสทธมังมเนราชาสาสุนันตตสขโมขะทัง สักเิ่งมจ้ารูปเป็ิฤๅสีขาราติเจนหลิกเฮวิมาเนที่เปราเทเจ้าข้าเมตตาโรบาลาขานเอกห่วัตุมิเขตเตอุหมาจายันโตเทวาเจลาทลาวิสเมยักขันธปนาคาติดหันดาสันทิเกยังมุนีวรวัจจานังสารวเมสุนันโตธรรมสุนัขโลยมหันตาธรรมสุนัขโลยมหันดาธรรมสุนัขโลยมหันตา บทที่สี่บทสวดปูาพาผาคณมักการนโาาะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโาาะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบ,บทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคมนีปะทะพุทธังสารณาังกาัจจามิธรรมังสารณาังกัจจามิสังฆังสารณาังกาัจจามิ ทุติยัมปีพุทธังสราณังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสราณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสราณังคัจฉามิด่าดีอัมปีพุทธังสราณังคัจฉามิด่าดีอัมปีธรรมังสราณังคัจฉามิด่าดีอัมปีสังฆังสราณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรานังยังพุทธเมสรณนังวรังเอเตนะสัจจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพะทานาทิเมสรานังยังธรรมโมเมสรณนังวรังเอเตนะสัจจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพะทานาทิเมสรานังยังสังโฆเมสรณนังวรังเอเตนะสัจจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพะทาบทที่เจ็ดบทสวดเตรัตนะปนามคาถา พุทธังนัเมรัตนพุทธาสเรระจิตังธรรมังนัเมรัตนพุทธาวิสุทธิสารังสังขังนัเมรัตนพุทธสุสีลทิเิเอตังนัเมติรัตนังตรัตนะทายวังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเศสัพพังอัญโยยานโยตากุณโยกวาสสะปวัตตังอสุมิตยามิปิตเตวะยะธาติทันเดเอกังวินาติตรสมมาสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจาจิเรนจปาปะตูโผตังคมเพรยันวิสยังอติโททาสัตทังวินโยหิปันติทัชเนหิว <est> ิช <Okay. S 2> ัญญรูปังโลกามิเกหิจิกะทันจุปลพณียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณายะคุณกายตานาเมหิเยวชนะตายสุวิสุตัมเิ สมุปัสสตังมนสสสุทธะปัสสะถานังปุญญาธิกานณมะสมุตตมะปุณณภูมังทุคภาพปมุจนามุคาสรานังขตานังผู้เรรเฮสุปรมังอภิผู้ะนายังนิพพานัสสิกรียายุปนิสยทังสัมมากิเลสามละโสธนสิทธิอาจาธุหิอาทกุสเลหูปเสนวนียังปานหิจปิสารานังขมันิยเมวะตสมะหิตังเตระตานังสารานังคตามารัดตินทิวัง ขารเดนะขานาเนสุนามสัมนาณปูเชมัจจปิสัสตังสุปสันจิตตัตถาโนปาริจริยาสัทธารตาจัพุญเจนตถาสุกเตนะสุขีภเวโมเตเชนตสสัจสัทธาพิสุวติโหตุโยเจธาธรรมะวินัยอามิปมาณภูโตโลกตระพิสมโยนิยโตสุโภชังตัสสปนิสัยจายายายามปิโหตุวัฏหุตเยปริจิ โตโวสุปสาทะคา,ารบทที่8นักระสิทธิคาถาโยจักขุมามุหัมมะปะกัตโธสามังวะบุโธสุกัโโตุยมุตโตมาราสะพัสสาวินิโมจัยยันโตปาเภสิเขมังจันในตั้งวินัยยัง ขุนหงวันตังสีร a ส a นมามิโลก้าสานารันจาวินายกันจารันตจสสเดจยสิติโหตุสัพันธริยจาวินาสเมนโตธรรมโอทัจโยเวตาสสะทุทัสิสิโลก้าสวิสุธิมาคังนิยานิโกธรรมธราสาราเรสัตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังสีร a ส a นมามิมหะปะทะลังอุปสันตารังจันตจสสเดจยสิติโหตุสัพันธริยจาวินาสเมนโตสัตถามเสนาสุขะทนุโคโยโลกัสสาวุปภิกิเลสัเจตสันโตสิยังสันตินิโะโกจาสวะคารธรรม วิธีตังการอดเดสังฆวรันตังเสรสานมามีพุทธานุพุทธังสมสีละติถิงตัตเตชัสเตเยเยสีธิโหตุสัพันธริยาจาวินาสมินโตปุติเก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกะคาถานโมวราโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมเฮสีโนนโมตรรมธรรมสสะสวะคัสเสวะเตนิธานโมมหาสังฆสัพพิวิสุทัสสีละทิถิโนนโมอมัตยรัตสารตนาตยัสสารุกัง นะโมอมขะติาาตะสัตสะวัตุตยะสป,ปีนะโมคาราปภาวินาวิกัจฉนุปัทวานะโมคารานาาุภาวินาสุวดีหตุสัพพะธานะโมคราสเดชีนะวิติมิโอมเมตเชวา <c oughs> บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสตังเอกังสมัยยังหัะข้าวเกสุวิหารติกเปรวัตสมิงมหาวันิมหาตาะิคุสงเฆนาสติงปัญญาติหิภิกุสะเตหิสเวีหิวรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนาสันนิปิตาหุติพกะวันตังทัสนายาพิกุสงหันจาอรโคจตุนังสุธาวสกัยกะนังเทวนังเอตารหูสีอยังโคภักวสเกสุวิหารติกเปรวัตสมิงมหาวันิมหาตาะิคุสงเฆนาสติงปัญญาติหิภิกุสะเตหิสเวีหิวรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเวตายต เยนะสันนิปิตราโหณตีภะควันตังทัสสนายปิกุสังหินยยันโนนามิยมปิเยนะภคะวเตีนุปัสสังขมิหยามอุสังมิตขวาภะคะโตสันติเกปาเจกาทาภัสสยามาตีอะระโคตารีปตาสรยธาปีนามะพลวาปริโสสมินชิตังวาภาหังปัสริยปัสริชิตังวาภาหังสมินเชยะอิวามิวัสุธาวสีสุเรเวสุอันตรหิตาภะควะโตปุระโตปุระหังโส wartawan A ko ta wattafawanangwa dawai ikangang su ang kita ko kawatapak wa dosan dike mangtanga apa masyo <muchas> na suing de wakaa su kata ha im mang tama suang ta kita yiwa a ji dasan gan Ada a watta pak wa dosan dike mangtanga apa ta ra ko sama raang su ciang ada no ucu kam makaang su saari. สาระทิวันเอตานิเกเหตุว่าอินริยานิรักขันติปันธิดาติอาระโกอภระเทวัตรปะกัปโตสันนิเกมังคทังอาภาสีเศตวะกิลังเศตวะาพลิกขังอินทกิลังอุหัจมะเมชาเดจารันติสุธรวิมาราจขุมตาสุทันดาสุทิสุนะคาติ อาระโคปะระเทวตาปะโคโตสันติเกมังคัทงกพาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตกามิสันติอภัยยะผูมิงไว้ห้ยะมนนสังเทหังเดวะกิยังปริปรินสันติเดอาตะโคปะระเทวะอาตะโคภะคะวะภิกโคมันเตสีเยพุเยนะภิกขเวทัสสุลกุธาตุสุเทวะตาสันิปิติตาหุนติราธากะตังทัสนายะภิกขุสังหัญญา เยปิเตปิคะเวอะเหสุงอติตมัธนาระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมมีภะคะวันตานังเอตัปปะมะเยวะเทวทัสสนิปฏิทาเอหสุงสยยถาปิไมยังเอตระหิ เยปิเตปิภเวภวิสันติอนาคตมตานังไรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตับรมเยวะเทวตาสุนิปิฏฐาภวิสันติสยิราปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิิภเวเทวกัญญังนามานิเกตยสามิิภเวเทวกัญญังนามานิเทศิสาหมิภเวเทวกัญญังนามานิตังสุนาทาสาทุกัมนะสิกโรทับศิสามิเตเอวัมพันเตติโคเตปิภุภควัโตปัจจโสสุงท้าข้าพเจ้าท้าวจ่ สีโลกามโนกัสสะมิยถาภูมทาราสีตายสีตากิริกะประมหิตาตาสมหิตาปุถุสีหวาสันลีนาโลมังสาบิสัมโนโอทะธรรมนาสาสุธาวิปัสสนนมนาเวลาภโยปัญจสติยตุอวันิคภริวัตโวเอกโตมติยสัทธาสวเกสสนิระเตเทวกยาปิกัารเตวิชาณธาภิกขุเตจตปมกโรงสุตวาพุทธสาสสนังเตสัมปตโรหยานังอัมโนสะนาทสนังอเปเกสรมาะคุสหัสสนทะสัจเริงสตังเอเกสหัสสังอัมโนสะนาทสุงอเปเกนาทะมาทะคุงสีสัสสภะปุทธา ตันจะสภาพอภิญญาเยาววกิตวาชนะจากคูมาแตโตมันเยสัทธาสเกสดีสอดสระเตเทวะขยาปิกันตาเทวิชนะราภิโกเยโวหังกิตเยสามิคเีระเฮอนุปุกโส สัตสหัสยาค้าบุหมมากระวัตฏทวายที่มันโตจิตติมันโตวันนามันโตยัสสีโนโมธัมมนาภิกขมงภิกขูนางสมิติงวันังฉะสหัสสาค้าบุหมมากระวัฏทวายที่มันโตจิตติมันโตวันนามันโตยัสสีโนโมธัมมนาภิกขมงภิกขูนางสมิติงวันังสัตกิรติสหัสสาย้าบุหมมากะวัฏทวายที่มันโตจิตติมันโตวันนามันโตยัสสีโนโมธัมมนาภิกขมงภิกขูนางสวิติงวันัง อิเจเตโสราสสะหาสะยาขานะนตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนาอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัตายาขานะนตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนาอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโรราชเกีิโกศะกะ กุมภิโรราชกีโกวิปุลสานิเวสนังผียนังสตัสหาสังยักขะนังปยิรุปัสติกุมภิโรราชกีโกโสภะคะสมิติงวนังปุริมันจดิสังราชาตาราโตป萨สสติคณะปนังอธิปติมหาราชายสสิโสอุดะปิตัสสาวะวอินทะนามาภะไลทิมตัวเจติมตัววันังมตยยสสิโนโมระมนาภิกขมงภิกโกันังสมิติงวนังทักกินันจดิสังราชาวิรุณโหตป萨สสติกขณะานังอธิปติมหาราชายสสิโสอุดะปิตัสสาวะวอินทะนามาภะไล อิที่มันโตจุติมันโตวันนามันโตยสสีโนโมทัมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติวมณังปจิมันจะทีสังราชาวิรบปโคภาษาสัตตีนาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสอุตตปีตาสาวะโอินทานามาภพลายที่มันโตจุติมันโตวันนาโตยสสิโนโมทัมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติวมณังอุตตรันจดิสังราชาวีรโรตัปปะสาสัตตียาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตทธปีัสสะราโวอินทานัมามาปะลายที่มันโตจดิมันโตวันนัมันโตยาสสสีโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนังสมิติโภนังปุริมาทิสังตถาราตุระกิเนนะวิโรหะโกปจิเมนะวิโรภโกุเวโรตรังลิสังจัตรโดเตมหาราชาสมันตาจะตรอดิดสัตถานลมนาทั้งสุวรรณิคบิลาวัฒเวเตสังมายาวินโรทัสะอากุวันจานิกัสธามายากุเตนโตเวเตนโตวิภูจาวิภูโตสหจันทรโลกามาเสโทจากิโนคันโทนิคันโทจ่าปานาโทโอปามัญโยจาธิวสุโตจามาตลิ จิตสิโนจะกันหโพนารุตราชสิโนสาวัวคูปัญจสิโคเจวติมภระราชนิวัชช์สาเอเดจันเยจาราชโนกันนภาษาราชุพีโมธรรมนาภิกรรมุภีคนังสมิติวนังอาถาคูณภาษานาคาเวสลาสัตว์จักะกมลาสตาระอากุปยกาสหายติภียมุนาทตาราทัจอากุนาคายสสิโนเอราวนโนมหานอากูสอบกษาสมิติวนังเยนคกราเยสหส a s a r ติริปติชาปักคิวิสุทัจคุเวหายาสัตวนาปชฉปัตตาจิตตระสุปนัยติเตสนมัง อภยันตานาคาราชานมาสีสุปันตโตเกมมะกษีพุทโธสันหาหีวจัฮิวปวหายัญตานาคาสุปันัสสรณะมะกลงสุพุทธังเจตาวจิราเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวรีที่มันโตยัสสีโนกาลกัญชามหาหิสมาอสุราธนเวกสะเวปจิติสุจิติจัปภะหราโทนมุจิสหัสัตัญจัพลิพุตานังกาแฟเวโรจนะมกะสันใหิดวังวลิงเสนาราหูพัทธโมปะกมุงสมยโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติภนัง อปโอะเจเทวปาทฐิวิจเตโชวโยดธาเขาบวารุนาวรุณะเทวาโสมจายสัสสหเมตากรุณากายกาอคุเทวยสสิโนทเสเดทสธากายาสเวนนาตะวนิโนที่มันโตชุติมันโตวนนาวันโตยสสิโนโมธมนาภิกขมงผิดคนนังสมิติมณังเวณทูจเทวสหฮลีจอาสมะจารุเอยมาจันดาสุปนิสาริวจันดาเมกุปรากิตาสุริยสุปนิสาริวสุริยเมกุปรากิตานักขันนิปรากิตวะอาอคุมันเทวาลาหากวาสุนาวาโสเสโทสกุปปะปุรินทเถโททเสเดทสธากายาสเวนนาตะวณิโนที่มันโตช มันตวันนันโดยยศสีโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิงวันังอท้ากุสานุเทวสารมกีสิขาริวอริตาขจารุจจาอุมาปภานิวาสีโนวารุณาสหธรรมชาจดตาเจเนชกาสุริยารุจิราอคุอคุวัสวเนสีโนทัสเดทัสธากายาสเวนนาตวานิโนุที่มันโตเจติมันโตวันนันโดยยศสีโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิงวันัง ສະມານາມະສະມານະມະນະສະມານະເສດຕະມາກິທາະປະໂທສິກະອະກຸອະກຸມະນະປະໂທສິກະອະທາກຸハລຍະເວະຍະຈະລະຕະວະສિໂນປະລາກະມະຫາປະການະອະກຸເວຍະສສિໂນປະເສດະທະສະຣະກະຍະສະເນະນະຕະວະນິໂນທີ່ມັນໂຕສິຕິມັນໂຕວະນະບັນໂດຍະສສિໂນໂມທະມະນາວິຄົມມະພິໂຄນາງສະເມີທີ່ວະນັງ สุขะกรุมหะอรคเวคานสะสหอรรัยหะโมคะอคเรวาขานาสารมตหะระะชามิสกัจเะยัสสีโนธนะอย่งอาคาปัจุโนยริสาิวัสติทเดทระกยะสเพนนาตะวันี้นอทีมันโติดมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกขมงภิกขุนังมติงง เคามีอาตุสิตายามากาฬกัจยาสัสินโนสัมพิตดกขลามาเสธะจดินะมัจอาสวานิมาราติโนอากูอารักกปเรนิมิตาทัศเรรัสราคัยาสัพนานาตะวานิโน่ที่มันโตจดีมันโตวนนาอันโตยาสัชิโนโมระมานาภิกขมุภิกขุนังสัมปิทินังสัทธิเดริวานิกัยาสัพนานาตะวานิโนนามันวญีนาอาการชุงเย่จันดีสัทธิสัสหะปวุทธสัทิมาคิลังโอขัตินามานาสวังทาเกโมคาตารังนาคังจันวะอาสิตาติตัง สุพรมาภรมตโตจะพุทัยธิมาโตสหัสสนาคุปโรติโสจะสุภะคัสวิติงวนังสหัสพปรมาโลกานังมหาปรมพิติตติอุปัมโนเจติมัตโตปิสมะกโยจสสัสสิโสทัสสีธาอิสระคุปเจกมัสวติโนเทศนตมัสโตอาคหาฤทโตปริวาริโตเตจัสเภทภิกขเตสิเดเทเุสพภรมเกมะรเสนภิกขามิปัสสะกันหาสัมณิยังเอรักานาหาทาปนทาราคินาปนมัตุสมันตปริวาริธารมวโมจิทาโกจินางอิติธรรมหาเสนโอกานาเสนอภเปสเย ปานีนาตะลมาหะจะสร้างการดูฮานเพระวังยาราบุสกุลเมกขันายดรสวิเโกตาทาสดปัจจุบานวติสังกุโทสยังเวเสตัญจสภังอภิญญายาวกิตตวานัจักุมารตโตมดีสัทธาสวงเกสเสนีระเตมารเสนภิกันตเตวิชานณธาภิกขโวเตจารามภกรุงสุทาวาพุระศาสันังวิตรากิปะกามุงเนสังโลุมภิอินชยุงสภเวิชิตาสังขมาภิยติตาเยสสีโนมุตติสาภูเตหิสวกกะเตเสนีสุตาติ บทที่ส1บ,บทสวดมังคลสดตังเอวนนจระนังปฏิทานนาปุจจาะปุจนียนเอตมังคลตมังปฏิโรภเรสวะโสจพเจจตพุญตาสมปฏิจเอตมังคลตมังะโรตัมังปนะุจจารสังฆะหนะกุลกัมันตาเอตมังคลตมังทานัญจารมจริยาจายกานะสังฆนะวจานิกมนีเอตมังคลตมังอริวะรีปะมะจปนาจสัญญโมปมะโจารเมสุเอตมังคลตมัง คารวประจานิวัตรตจารสันดุทีจักการทันยุตากาเลนะธรรมะสวัสดงเอตมะมังคโลธตรมังขันติเจโสวจารสตาสมานะนัจทัสสันังกาเลนะธรรมะสักชาเอตมะมังคโลธตรมังปุรโามราปจาริยัญจ่าเอิยสัจจานาทัสสนังนิปานาสสีเกิริยาจ่าเอตมะมังคโลธตรมังปุรัสโรกถามิจิตังยสนะกัมปิอโศกังวิเรชังเขมังเอตมะมังคโลธตรมังเอตาริสานิการถวานาสะพะธรรมะปราชีราสัพะธัสสทิงกัจฉันเตตันเตสังคโลธตรมังเตบททีสิบสองบทสวดรัตนปริตร ยังเกิดวิตดังอิทาวะโหรังวาสเกสุวายราตรนังปณิังนโนสมังอติตาตุคดีนะาถิพุทธเระตรนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหูโดข้ยังเวรคังอมตังปณิตังยทัสกัสกยมุนิสัมมหิโตนาเตนะธรรมินะสมาติกินจีัมีธรรมีระตรนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยัมพุทธเสโรปริวฤนณาเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญยเมหุสมาธินาเตนะสมุนวิเศติธัมีธรรมีระตรนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยปุขละอาตัสตังปัสสะทธาจาริเอตานิโยขานิฮุนทีทะเครเท නැනයි පලිනිි න

บทที่13บ,บทสวดธรรมบทสาสักอตัตราเวสีตังเสยโยยะจะยัยอยยอยยอยงอิตาร,ราปะชาะอตาัตระทนตสสโพสสาสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทวนาคันทพนมะโรสหพระมนาจิตังอภิจิตังกายราตทถารูปะสัจันตุโนบทที่14บส่บทสวดเกสปุตสูุตปาสาสิตามิทังเตนะภควัตตาจันตาปัสตารัตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธะตุมิมะนุสเวนะ အမနောသဝေနမပါရမပါရယမေတေကေရရယမပေဒပသံဘာဟေနနမတကဟေတုမာနယကဟေနမအကာရပရိဝေတကေနမတိတိနိသနကန္တီယမပပရူပတယမသမနောနောကရ ยะธาตุเมหอัตนาวจนยยะธาอิเมธมะอกุสละอิเมธมะสาวพชัยเมธมะวิโยคารหิตาอิเมธมะสมัตตาสมาตินาหิตายะทุกขายะสังวรติอธาตุเมหปัจจะให้ยะธายะธาตุเมหอัตนาวจนยยะธาอิเมธมะอคุสละอิเมธมะอนาวจัยเมธมะวิญยปัสสาทิอิเมธมะสมัตตาสมาตินาหิตายะสุขายะสังวรติอธาตุเมเหโอปสัมปชจวิหาริยธาติ บทที่15บทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตธรรมะมายงชรุโรปเนยดศาสนาสันติตานในทางพยังมรณ์เปขมาโนปุญญานิกายระดายสุขาวานิอุปนิยติชีวิตธรรมะมายังชรุโรปเนยดศาสนาสันติตานในทางพยังมรณ์เปขมาโนโลกามิสังปชะเิสันติเบโคยดหาจายนาวะสังเยโมวัจยาอุระเจดัสสตังตัสสเพตัสสุขายโหติยังชีวะมโนปะกโรปถิพุญญังธรรมโวหเว ธรรมโมหเวรคติธรรมะเจริญธรรมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมะสุจิเนนะทุกขติงขจติธรรมจาริญสเพสังขารานิจจาติยะระปัญญาปัสสติอาราริปินทติโลกเกสามมโควิสุธิยาสเพสังขาราตุขาติยะระปัญญาปัสสติอาราริปินทติโลกเกสามมโควิสุธิยาสเพธรรมานตตาติญาระปญญาปัสสติอาราริปินทติโลกเกสามมโควิสุธิยาบทที่16บทสวดอปรณักตชารด

กี่ครั้งโลกคู่ผสมค่ามีนางเอตังโคสานังเขมังเอตังสานามุตรังเอตังสานามะคมาสัประฆาบุมุตธเจดีบทที่17บทสวดพระเทกรัตตาคาถาอธิตังนานาคาวะคมัยนับปฏิกังเขราคะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติทต่ดับปหนันตังอับปัตันจะนาบคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนาละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นนยังไม่ถึง ปจ,จุปันฑัชจะโยธรรมงาธาตทาะะะะะะะวิปัสสติอสังเหราอสงฆปังตังวิทามานุปโรหเยก็บุคคลใด,ดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งั้นเงี้ยไม่ค่นแข่ในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้โปร่งเถิดอาเชว่ากิจจมอาตัปังโกชัญยมรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งน่าเห็นวสังฆารเตนามหาเซเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดผี่นนกับมัจุราชผู้มีเซนาใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริพัตาปิงอโหรตาตามตันติตังตังเวพะเทการโตเทสันโตจิกเตมุนีเตพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเบียนไม่เกียรติข้านังก,กวันแลายการคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประกาชนีแลบทที่18บทสวดพินนะับปัจเจเวคคณะปาฐะ ชาราเทมหชารางนาติโตเรามีความเกเป็นธรรมนาจะลงพ้นความแก่ไปไม่ได้วิยาธีธรรมมหิปิยะธิงนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมนาจะลงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะธรรมมหิมารณะงนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมนาจะลงพ้นความตายไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาปิหินานาภูวินาภูราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพดพักจาของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมะโสโกมีกรรมทายโรกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเราม่ีกรรเป็นของของต้นมีกรรเป็นทู้ให้ผลมีกรรเป็นเดนเกิดมีกรรมเป็นผูตีต้ามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤษาไม่เคยนังว่าปะผะกังวัตสรายาโรวิสามีเราทํากรรมเป็นในไว้เป็นวัวหรือเป็นมาราเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเฮปินะฮงปัจเจเวกขีตระพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ตุกภาพตาชนิดตุคภาพยาภาพตาชนิดพยาโสกปาพตาชนิโสคหุ่นดูสัพเพปิปานิโนเอตวาตาจามิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันดูสัพพสัมปติสิทธิยาฐานังททานดูสัทธายสิลังรักันดูสัพพธาภาวนาภิราตาหุ่นดูขจันดูเทวตาคตาสัพเพพุทธาผลปัตตาปเจกานันจิยังพลังอรหันตานันจเดชเจนารักขังพันธามิสัพพโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิฐานคาถา อันธรมยังปฏิธานคาทายาปนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเบกเรภุริกเรทะหิงทะหิงตาธรรมธาเนนผวันตุปูจิดาโสทิงกระลุนเดทาวิหารมันทะเลเทราชมาชาณวกาจพิกขวสารามิกาธนปฏิปัสกากรรมเจริสานิกรรมเจริสาระสปานาพุทัสสุขิตามผวันตุเตชาลพุชายปิจัดอนสัมภวสังเสราจจาราอนุปปานิกานิยานิกาธรรมวรังปฏิจัดเตสะเบปิรุกษะกระลุนรุสังเทีง ถ้าดูจิรังสตังนรรมธรรมมัราจชปุคลาสังโฆโหตสมากว่าอัธยาชาีตายะจาอามเฮรักดูสัทวธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวติงสัมปะปุเนียมาธทมเมริยะปเวริเต์บทที่สิบเบทสวดสัพพปฏิาาาทานคถาอันธรรมยังปฏิาาาทานคถายอปนามาเสปุญญาสีธานิกาตัสยานัญญานิกาตานิเมเตสันจะภพัิโนโหตุสัตวาน,านันทปรมานกา เยปิยาคุณาวันตาจะไม่หังมาตาปิตาโยติธาเมจามิติธาวาอันเยมาชัตโตเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภูมาจตโโยนิกาปัญเจกัจจโรการสังสารันตภาพวะภเวยาตั้งเยปฏิธานเมอนุโมทันโตเตสยังเยจิมังนาปจานันติเทวติสังนิเวรยงมายาตินานปุญญาังอนุโมทนาเหตุโนนะสเพสัทธาสัทธาโหตอเวราสุขชีวิโน เขมาประทานจ้ระพจนตุเตสัสาส,าส,าสีชะตังโสภาขอศัสท,ทั้งหลายไม่มีสิสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักู้มีคนมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็น แลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าแลขขันหนึ่งและขันสีน 4, ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพวพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบกันให้สนบุญของข้าพเจ้าแล้วพอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานิองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไ,ไม่ทราบกันให้สนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วโอส์ทักผู่วงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสานเหล่านั้นจงสําเร็จเถิน ด้วยอนุภาพแห่งสัตว์จะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสง์แห่งการบูชาพระัตนตรัตรด้วยการสาธยายบทสดมนพระสูตรพระปริตและวัฏาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยท้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอรวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรโดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรโดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นท ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพเพ่งพระปริษและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงส่งเร็จศักดิ์สิทธุุกประการเธินสาธุ